อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้เรากลับมาในเกม Draw a Stickman Epic ทู นะครับนะ ซึ่งตอนนี้ก็มาถึง อี พี ที่ แปด กันแล้วนะครับนะ เออ ซึ่งเราก็ตามหาบักไอ้คนจนนะครับนะ แล้วพอเราตกมานะครับ ก็ได้พบกับว่าได้มีกับดักมือเหมือนมัมมี่ลองเล็กนะครับนะ ได้หยิบดินสอทั้งหมดของเราไป ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องมาตามหาดินสอกันนะครับนะ เออ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ สี่กุญแจ สี่ดินสอนะครับ พูดผิดนะฮะ เอาละก็ตามทางนี้แหละนะครับนะนี่ต่อมาก็ลุยต่อนะครับ นี่โอเค ประตูนี้คือต้องใช้ไอ้ดินสอไข่นะครับนะ แต่เราไม่มีอ่ะนะครับ เราทำบ่ได้นะครับนะ โอเค แสดงว่าตรงนี้มาไม่ได้ อ่า สงสัยผมต้องเดินกลับขึ้นไปประตูด้านบนนะครับนะ ที่มีขุมทรัพย์เยอะๆนะครับนะ เฮ้ยท่านผู้ชมครับ ระหว่างขากลับผมดันเป็นบังเอิญเหยียบผมนะครับ เจอมังกรนะครับนะ เฮ้ย เฮ้ย มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้วอ่ะจะสู้ยังไงวะเนี่ยนะครับนะ เอามาดิ มาสู้กัน มาสู้กัน สู้ยังไงวะอึ๊บ นี่แหละฟาดไปได้ดอกหนึ่งนะครับนะ เออ ทะลุเข้าแมปไปเลย มาดิ มาไฟกันนะครับนะ กูวิ่งก่อนแหละอันดับนี้นะครับนะ โอเค เอาละมันคือราชามังกรที่เฝ้าทรัพย์สมบัตินะครับนะ แน่นอนเลยนะครับนะ อย่างในหนังเรื่องฮอบบิทนะครับนะ จะ จะฟันมันยังไงวะ เอ้า จะฟันมันยังไงวะเนี่ยนะครับ ต้องฟังตอนที่มันฉกเราหรือเปล่า อาจจะ อาจจะหลบได้ ประเด็นคือผมเล่นแบบ hardcore นะครับ มันจะไม่มีจุด save หรือว่าจุดเกิดใหม่นะครับนะ เออ ถ้าผมตายก็คือผมต้องไปเริ่มตั้งแต่แรกนะฮะ เพราะฉะนั้นผมต้องระวังตัวหน่อยนะครับ นี่แหละฟาดหน้าไปดินะครับ เจ็บไปดิ เจ็บไปดิ นี่ฟาดไปอีกดอกหนึ่งมาดิ เออ ใครจะแน่กว่ากันมาเลยโอ้ข้าโอ้ มังกรเฝ้าทรัพย์สมบัติของที่นี่ นี่เฝ้าทรัพย์สมบัติเหรอ นะครับนะ มีตะเกียงจินนี่ด้วยนะครับนะ อาจจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เออเออเจ็บนะเว้ย เจ็บนะเว้ย นะครับนะ เฮ้ย เหมือนเราจะสู้มันไม่ได้เลยว่ะ ไม่มีทางเลยนะครับนะ เอ้า ทำไงดีวะเนี่ย ตูตายแล้วเนี่ย นะครับนะ หรือว่าเราต้องตีให้มันจนกว่าจะตายวะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทางนู้นไปได้นะครับนะ มีต้นไม้นะครับ โอเค รู้แล้ว เราห้ามสู้กับมันแน่ๆเลย ดูทรงแล้วนะครับนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปอยู่แล้วเว้ย ไปอยู่แล้ว เออ เอาอีกแล้ว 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 เร็ว เร็ว ไอ้มังกรนี่มันจะฆ่าเราแล้ว อ้า เออ เอา ขอโทษครับพี่มังกร นี่ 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 ตี ตี ตีแล้วก็ถอยนะครับนะ ถอยแล้วก็ตีนะครับ เออ เอาอีกแล้ว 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 เออ เออ ขวิดกูแล้วนะครับนะ วิ่งเหนียวตัวรอด อ้า โอ้โห นะครับนะ ไม่เจอศัตรูที่โหดมานานนะครับ วิ่งเหนียวตัวรอด วิ่งเหนียวตัวรอด เอ้ย ไม่ใช่ เออ หล่นแล้ว โลกแล้ว โลกแล้ว นะครับนะ ต้นไม้ ต้นไม้เร็วเข้า พี่มังกรเข้ามาแล้ว เร็วเข้า เอ้ย เร็วเข้า วิ่งเหนียวตัวรอด นะครับ นี่ นี่ เจอต้นไม้ เจอต้นไม้ใส่หน่อยเป็นไง ไหว ไหวไหม โอ้ย ไม่ไหวเว้ย ไม่อยู่เว้ย เฮ้ย นะครับนะ โอ้โห มันคลั่งมาก นะครับนะ มันบ้าคลั่งมากนะครับ ไอ้มังกรตัวนี้ เอาละ ประตูเปิดแล้วเข้า ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วเว้ย ปิดประตู ปิดประตู นี่ เออ ตามมาได้ปะล่ะ ไอ้บ้า เฮ้ย มันยังตามมาได้ ชิบหาย นะครับนะ เออ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว แล้วเข้า เออ เร็ว ต้นไม้ แล้วเข้า ไอ้ลูกพ่อ ฮึบไปเร็วไปเร็วไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้วอ๋อรู้แล้วต้นไม้พวกนี้คือขากลับนะครับนะเอาไว้ให้เรารอดโดยเฉพาะนะครับโอเคประตูประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนไปเร็วไปเร็วปิดประตูนะครับเปิดแล้วก็ต้องปิดด้วยนะครับนี่ต้นไม้ยักษ์ต้นไม้ยักษ์น่าจะฆ่ามันได้ขอเลยเถอะขอเลยเถอะขอให้ฆ่ามันได้ด้วยเถิดนะครับนะนี่เป็นไงโอ้โหเรียบร้อยนะครับไม่ปลดล็อกกุญแจให้กูด้วยนะครับนะดินสอไม่ให้มาสักแท่งด้วยนะครับอยากได้ดินสอใหม่แล้วอ่ะเออนะครับสรุปคือ แค่นี้นะครับมามังกรมาให้เราฆ่าเล่นนะฮะ อ่ะเอาละต่อมาก็มาถึงประตูด้านล่างตรงนี้นะครับที่มันติดต้นไม้ตั้งแต่แรกนะครับซึ่งคราวนี้เราก็ ปลดล็อกต้นไม้แล้วนะครับก็สามารถทำได้นะครับนะโอเค นี่เราจะมาดูนะครับว่าด้านล่างนี้มีอีหยังบ้างนะครับนะโอเคลงมาจะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหหนูหนูหนูโอ้ยเฮ้ยหนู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 ตัวนี้แม่งเก่งว่ะเก่งว่ะนะครับนะโอ้โหเดี๋ยวกูตายแล้วไปล่ะนะครับนะโอ้โหถ้าผมตายผมเริ่มใหม่หมดนะเนี่ยนะครับนะผมเล่นแบบ hardcore ไงห้ามตายนะครับนะเอาล่ะผมต้องเล่นแบบใช้สมองแล้วนะครับนะต้องเล่นแบบระวังลืมไปตัวเองเล่นแบบ hardcore นะฮะโอเค อ่าแล้วต่อมามันก็ทะลุมาตรงประตูนี้นะครับนะโอเคเข้าใจแล้วนะฮะ อืมเอาล่ะต่อมาเราก็มาหาปริศนาต่อนะครับนะโอเค สร้างต้นไม้ให้หมดนะครับเผื่อๆมัน drop อะไรมาให้เรานะฮะเราจะได้สบายหน่อยนะฮะนี่ไงหัวใจนะครับ ฉันต้องการหัวใจของฉันให้ครบนะครับนะนี่ได้หัวใจใหม่แล้วเว้ยมาแล้วนะครับนะตอนนี้ผมมีกลับมามีหกดวงแล้วนะครับนะเออแต่ตอนแรกผมมีสิบดวงเลยนะ เท่าที่จำได้ใช่ไหมตอนเล่นเนื้อเรื่อง story หลักอ่ะแล้วต่อมามาถึงห้องนี้แล้วนะครับนะหวังว่าผมจะเจอดินสอนะโอเคเอาละขุดไปฉันจะต้องไปหานายให้เจอนะไอ้คนจนนายเป็นเพื่อนของฉันที่ฉันสร้างขึ้นมาในจินตนาการนะหลายจุดมากเลยนะครับที่ติดที่ขุดนะครับนะตอนนี้ถ้าผมได้ที่ขุดนะผมคิดว่าผมปลดล็อกไปได้ไกลแน่นอน เฮ้ยแล้วท่านผู้ชมนี่ก็มีน้ำพุด้วยนะครับน้ำพุที่ เออเป็นคนเป็นเหมือนอนุสาวรีย์นะครับนะที่แบบโชว์เกียรติยศความรักนะครับนะดูดิยื่นหัวใจอันใหญ่ยิ่งนะครับนะแล้วก็มีคู่ครองอยู่ข้างๆด้วยนะครับไอตัวก้างปลาตัวนี้อ่ะโอเคเดินลงมาตามตรงนี้เรื่อยๆนะครับนะโอเคตอนนี้รู้สึกมาห้องใหม่เรื่อยๆแล้ว อ่าแล้วตอนนี้เราก็เฮ้ยได้แล้วนะครับนะ ในที่สุดก็ได้ดินสอแล้ว มาดิครับนอนๆบอกเลยว่าฝนแม่งมีค่ามากนะครับนี่เอาดินี่เขาเรียกว่าปลูกต้นไม้นะมาเริ่มเทิมเพื่อให้ชีวิตสดใสนี่โอ้โห นะครับนะได้ฝนแล้วได้ฝนแล้วรู้เรื่อง อ่าแล้วตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่าเจอกับหัวหน้าอีกแล้วนะครับ ข้าคือ ต้นไม้ที่ถูกพิษเข้าสิงนะครับโอ้ยต้นไม้ยักษ์ชิบหายแล้วต้องทำยังไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหพลังแม่งสุดยอดว่ะเฮ้ยเฮ้ยกูตายกูตายไม่ได้นะเนี่ยกูตายไม่ได้นะเนี่ยกูตายไม่ได้นะเนี่ยถ้าตายชิบหายนะเนี่ยต้องเอาน้องๆตรงนี้มาช่วยนะครับน้องๆบอกเอ๊ะใครทำให้ฉันตัวโตขึ้นฉันจะไปช่วย มาแล้วนะครับนะจัดการให้ฉันหน่อยเร็วเข้าเร็วเข้าถ่วงเวลามันไว้โอ้อย่ามาเกาะหลังฉันนะครับนะโอ้ยนะครับโคตรป่วนนะครับไอ้ตัวเล็กเนี่ยนะครับนะโอเคเอาละผมจะทำให้มันป่วนไอ้ตัวใหญ่ให้ได้นะครับนะเราต้องมีมากกว่าหนึ่งนี่ต้องมีทีมนะครับนะนี่สร้างตัวให้มันใหญ่ขึ้นแล้วเข้านี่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 แน่นี่แน่นี่แน่ฉันจะจัดการแกเออเจ้าต้นไม้ยักษ์นะครับเออดูพวกมันโคตรป่วนเอ้ยเอ้ยนี่นี่เรียบร้อยเอาสู้ได้ไหมสู้ได้ไหมสามตัวนะครับลุมตืบอ้าวพวกกูตายดีกว่านะครับนะเป็นอย่างนี้ <laughs> นะครับเรียบร้อยนะครับโอ้โหแจกหัวใจให้ด้วยนะครับนะเออโอ้โหผมเสียวตายเหลือเกินนะครับถ้าตายคือแม่งเริ่มใหม่หมดแน่นอนนะครับอ่าโอเคต่อมาก็เข้าประตูต่อไปเลยนะครับนะไอ้พวกนี้เหมือนจะฉลองอะไรสักอย่างนะครับว่าแบบกูเป็นอิสระแล้วเอ้าเอ้าโผล่เข้ามาห้องนี้นะครับนะเอา งั้นก็สวยสิครับนี่รดน้ำปุ๊บหนักปั๊บนี่โอเครู้วิธีเปิดประตูนี่ได้แล้วนะครับนะสบายบอกเลยปริศนาทุกอย่างเริ่มคลี่คลายออกมาแล้วนะครับนะเริ่มสบายแล้วตอนนี้เพราะตอนนี้ผมมี ดินสอสร้างฝนได้นะครับนั่นก็แปลว่าผมจะมาทำตรงนี้ได้แล้วนะครับนะไอประตูด้านซ้ายตอนแรกที่ผมทำอะไรไม่ได้นะครับนี่มันจะเชื่อมสะพานให้กับผมนะครับนะเออเอาดีนะครับแล้วอันนี้ทำอะไรได้วะเดี๋ยวก่อนนะปึ๊บเดี๋ยวก่อนไอ้รถน้ำนี่ทำอะไรได้ ผมอยากรู้ปึ๊บจะอ้าวทำอะไรนะครับโอเคช่างมัน แล้วต่อมามันก็ต้องการกุญแจสีแดงด้วยนะครับซึ่งก็สร้างแบบสดๆเลยละกันนี่เป็นโน้ตเพลงแม่งไปเลยนะครับนะโคตรเจ๋ง เอาละนี่แน่เปิดประตูเข้าไปโอเคต่อไปเข้าสู่ห้องมืดนะครับนะโอ้โห ห้องบ้าอะไรวะเนี่ยมีแต่สารพิษนะครับนะเออ บุดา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 อ่ะนี่สร้างฝนสร้างฝนสร้างต้นไม้แล้วก็สร้างฝนต่อปั๊บนี่ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเนี่ยเรียบร้อยนะครับนะ ปลูกป่าในมือเราอ่ะแล้วก็นี่ครับได้หัวใจนะครับนะเออซึ่งประตูนี้มันเปิดไม่ได้นะ โอเคเราไม่ไปก็ได้นะครับประตูตรงนี้แล้วประตูไหนที่มันเปิดได้อะไม่มีนี่อ้าวแล้วมันมีอะไรให้ผ่านด่านวะเนี่ยตรงนี้ สุดท้ายเราก็ต้องมาหาใหม่นะครับนะมีประตูไหนที่มันต้องใช้น้ำไม่ว่านะครับนะประตูนี้เปล่าวะนะครับนะโอ้ยโดนตีอ่าแล้วต่อมาผมเดินลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับนะปรากฏว่ามันต้องใช้น้ำนะครับเพื่อรดเออเพื่อทำให้พื้นที่ใหญ่ขึ้นอ่ะเกี่ยวไหม เออมันอยู่ไหนว่าห้องนั้นนะครับนะหายากเหลือเกินฉันต้องการห้องใหม่ช่วยด้วยพระเจ้านะครับนะนี่นี่นี่อันนี้ไงอันนี้คืออะไรอ่ะนะครับไหนลองลดดูดิพระจับนี่ มันมันปลดล็อกอะไรวะ ไม่เลยไม่ได้ปลดล็อกอะไรเลยไอชิบหายเออมันอยู่ไหนวะเออนะครับนะเอ้ยนี่ไงเจอแล้วนะครับนะมันคือประตูใหม่นี่หว่าเรายังไม่ได้ลงมาตรงนี้เลยนะครับนะโอเคเจอแล้วนะครับในที่สุดก็เจอจนได้นะครับ โอเคเอาละเราจะสร้างต้นไม้บาเรียสุดเจ๋งไว้ก่อนเลยนะครับนะ นี่มันจะฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้าได้แล้วจากนั้นก็ทำการเชื่อมไฟซึ่งก็โคตรเสี่ยงโชคเลยเออเออผมตายไม่ได้นะครับถ้าตายคือจบเกมนะอันนี้ผมพูดบ่อยมากเพราะผมกลัวนะครับนะเออนี่นี่นี่ กุญแจอยู่ไหนกันแน่มาตกลงนี่แน่โอเคเชื่อมไฟจากนั้นก็กดรถไปนะครับนะปึ๊บโอเค let's go นะครับนะไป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 จะตามนายไปลงเข้าเออไอ้รถบ้านะครับจากนั้นก็สร้างต้นไม้ไว้ก่อน นะครับเผื่อไว้ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อ่าแล้วดูทรงนะครับตรงนี้จะต้องใช้ที่ขุดอีกตามเคยนะครับนะแต่เราจะลงมา อ่าโอเคต่อมาลงมาเรื่อยๆนะครับนะขอให้พระเจ้าเจอดินสอเถอะนะครับอาจจะงูงูมาจากไหนนี่ฉันไม่ให้แกกินไข่แล้วผมว่าต้องมีไข่แน่นอนเลยว่ะต้องต้องไปดินสอไข่แน่ๆเลยว่ะดูทรงแล้ว ใช้ต้นไม้ของพระเจ้าคอยซะนี่มาดิไอ้งูบ้ามาดินี่แน่ฟาดไปดิดอกนึงเฮ้ยยิ่งใครเจอแล้วนะครับดินสอไข่อยู่นี่พระเจ้าช่วยเอ้ยกว่าจะเจอนายปะโถอ่ะงูกินไข่ไปซะถ้าฉันไม่อยากฆ่านายสลบไปซะนะครับนะโอเคเอาละอ่ะซึ่งตอนนี้ก็ได้เจอไข่แล้วนะครับดูซิไอ้นกนี่มันจะพาเราไปไหนนะฮะ ไหนลองดูดินะครับนะโอ้ฉันจะพานายไปเองไม่ต้องห่วงนกมาแล้วจ้านะครับนะเออดีได้สอนนกแล้วนะครับดูซิคีบงูไปไหนนะครับนะนี่ไปเปิดประตูด้านบนนะครับไม่รู้แหละไปมั่วแล้วตอนนี้อาจะอาจะเอาเอากลับมาตรงจุดเดิมนี่หว่าไอชิบหาย นี่เอาไข่ไปกินซะไอ้บอสงู อ่าโอเคตอนนี้นะครับเราได้เจอกับบอสงูนะครับนะซึ่งบอสงูมัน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 หนีเราวะหนีเราทำไมวะนะครับนะสงสัยเราเจอไข่มั้งนะครับนะอ่าโอเคนี่ดูซิว่ามันจะพาเราไปไหนได้บ้างนะครับนะนี่ขนนกอ่ะดูซิพาเราไปไหนอ๋อมันจะพาเราข้ามฝั่งไปด้านล่างนะครับนะโอเคเดี๋ยวด้านบนตะกี้มันยังมีกุญแจให้เราไขได้อยู่นะนะครับโอเคแต่เราไปด้านล่างก่อนละกันอ่ะดูซินะครับนะอุ้ย อะไรวะเนี่ย นกคนเหล็กเหรอวะเนี่ย อ่าแล้วก็ใช้นกนี่ใช่ไหมประจับนี่โอ้ผมมาแล้วครับท่านผมมาแล้วยี่ห้อแล้วจากนั้นมันก็พาเราไปไหนอีกเดี๋ยวก่อนอันนี้มีมีวางนะ นี่ อ่าดูซิมันจะพาเราไปไหนนะครับนะอ่าเชื่อมเราไปไหนเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยผมไปไม่ได้นะเนี่ยผมคิดว่าต่อมานะเราเจอนี้แน่ๆเลยว่ะเราเจอที่ขุดหรือเปล่าแน่ๆเลยนะครับนะอ่ามารับผมทีมารับฉันทีมารับฉันที อวยพรนะครับเฮ้ยนี่โอ้อันนี้เป็นขนนกสีทองนะครับขนนกสีทองจะเป็นขนนกเอ่อที่เป็นนกร่างคนเหล็กนะครับนะนี่มันจะ พาเราขี้ไปไหนอ๋อกลับบ้านนะครับอ่าซึ่งทางตรงนี้นะครับมันน่าจะเป็นทางไม่เชิงตันหรอกแต่เรายัง วางไข่นกไม่ได้นะครับนะ หรือเปล่านะครับนะไหนลองดูดินะครับนะตรงนี้ยังไม่ได้วางเลยนะครับดูซิเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเอาเข้าจริงๆมันครบแล้วป่ะนะครับนะอ๋ออ๋อไม่ใช่นะครับนะนี่มันมีขนนกตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเจอแล้วจบ โอเคงั้นก็นี่เราถึงจะขึ้นได้โอเคไอ้นกนี่มารับเรา
โอ้ยคอยเดี๋ยวฉันจะพาแกไปผจญภัยเองนะซึ่งบอกเลยว่าเจ๋งมากเลยประตูของฉันน่ะ
อ๋อสรุปก็คือเราต้องข้ามสะพานมาตรงนี้นะครับนะโอเคกูโง่เองขอโทษทีนะครับนะโอเคมาละลงมาแล้วนะครับต่อมาเจอกับโอ้โหไอ้พ่นขี้มูกนะครับนะอาจารย์อาจารย์ไม่ได้กินกูหรอกนะครับนะไอ้พวกนี้ต้องใช้ที่ขุดนะครับใช้ดาบเฉยๆไม่ได้นะฮะ มันเป่าแรงด้วยนะครับโอเคโอเคโอเคซิกแซกหลบซ้ายขวาไปนะฮะ พระเจ้าอุ้ยโอ้ยเอาเจอกับบอสไปเฮ้ยนี่บอสอะไรล่ะไม่ใช่บอสมึงเป็นบอสกระจอกนะครับเรียบร้อยตีสองครั้งก็ตายนะฮะนี่ได้ที่ขุดมาแล้วเว้ยนะครับนะโอเคตอนนี้มาละที่ขุดชั้น นี่โอ้โห นี่โอ้โหขุดเพลินบอกเลยว่าขุดเพลินขุดเพลินขุดเพลินได้ที่ขุดมาแล้วที่ขุดของฉันเฮ้ยที่คอยมันได้ที่ขุดมาแล้ว นี่แน่อะไรจะมาเป่าอะไร นี่แน่เออประจับนี่แน่โอ้โหสบายกูแล้วนะครับนี่แน่เออเออเพราะมีหลายจุดนะครับเป็นที่ขุดเยอะมากนะฮะนะอ่ะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ที่ขุดสุดเจ๋งมาแล้วนะครับนะดินสออีกชิ้นหนึ่งนะครับนะที่บอกเลยว่าสำคัญนะครับนะอ่าโอเคแต่ไม่ว่ายังไงตอนนี้เราก็ได้ที่ขุดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจบแล้วนะครับในการเล่น อี พี ที่แปดของเรานะครับนะนี่นี่เออนี่ขนนกอีกอันนะครับนะนี่ซึ่งมันจะพาเราเข้าประตูที่เราไม่เคยเข้าไปก็คือตรงนี้นะครับนะแต่สำหรับวันนี้ใน อี พี ที่แปดก็ต้องจบไปเป็นเท่านี้แหละรอดูต่อใน อี พี หน้านะครับนะสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย